กาแฟได้ละกะป้อหลวง
พี่จะกินอะไรก่อนครับ
เอามาเลยมาเลยมา
เอาได้แล้วครับ
อเมริกาโน่นะอย่า
เหมือนเดิมครับผม
กันกันขอดูสักปืดสัก กัน
นี่อย่างนะพี่
ลกนวดนะ
ก็มืดก็มืด กระจกก็มามีหันมานะ
มาใจมันเป็นน้ำชีวิตเป็นนวดอ่ะ หันห้องมาหันห้องเนี่ยกะ
โอ้มาให้มาดีไปลกแป๊ดใส่อย่างอื่นหมดเนอะ
ลกนวดเนี่ยนะ ก็ต้องลกคนเดียวมีใครลกเฮือ
อันผมลกคุณบอกครับ
แต่อี ต้องถอดแว่นตาก่อน ถอดก่อนนะ
ลกหนวดต้องถอดแว่นตาตัวเอง
ก็มันมาดูตั้งเหรออ่ะ
พี่ปีทำแต่เตอะ พี่กิ่งยังมานี่แรงนี้
โอ้นึกว่าปิงปี่ ฮะพี่กินอย่างมาเอาต่อแล้วพี่กินพักละมาเจ้าแกงพักละ เอาสมัยเตอะว่าหลวงทราบกะ
พี่กินกาแฟผมนี่มันช่วยดับกินได้นะ
อีทราบขนาดเลยกะ นึกว่าปิงอ๋อนึกว่าหลงเสน่ห์นึกว่าปิงปี้ทราบพละแต่กะ
เรา กิน กินลาเวนเดอร์
มาลกมาเลิกมาละ เออซาดแน่กันนะอันนั้นไม่ไหนมุดมัน ต้องกินกาแฟย่า
ดับกิน
ต้องกินนักก่อน
กาแฟเทพเสด็จก่อนนะครับ
ต้องกินนักก่อน
ก็จืดปื๊ดเดียวหมด
มันทราบขนาดไหนกะ
พี่ลองหาดู
ฟอนหลวงอ่ะอ๋อกินก็กิน
ตาแข็งมาล่างคืนนี้
ดูดเก่งก่อน
อะละเหมือนกัน
ทราบเดี๋ยวทราบอยู่ก่อน มีน้อยอยู่เนาะ
เอาเอาเห็นหน่อยเห็นหน่อยครับเห็นหน่อย
กับ มันแก่งพักละมืออ่ะเนี่ยใดอ่ะ
ใครตั้งใจแก่มาเฮ้ยนี่
เออบอกบอกแล้วกันพี่สองพันบอกบอกก็แบบพี่สาวสองพันแก่งพักละมือปี้
เอาเสียท่าจะลำได้
ลำอยู่ทราบกะ
เอาเห็นหน่อยเห็นหน่อย
อีป้อเฮ้ยยายอันทราบพักละกะ
เอาจนมดเนี่ย กินพาราจะหาย
วัน วันหลังมาหาพ่อหลวงมากล้ากินนะพักละเนี่ย ทราบบึ้งเลยกะ
หายไปหน่อยละ มันใกล้หมดแล้วหรอก
เอาถ้าปีถ้าปีใครตดจะได้เนี่ยพ่อหลวงมาอยู่ในปีเอหรอ
เอาเต็มที่ครับ
อืม ทราบอยู่ก่อน
หายแล้วครับเนี่ย
ใจแล้วปีกินขับเข้าเมืองเมืองปีซาปักละอี อยู่กับพ่อหลวงได้วะเนี่ย
ผมก็กิน
คือคือวันไหนถ้ากินพักละมาบอกผมก่อนเนี่ยหน่อย ไปออกงานตัวกันมาได้อะเนาะ
ก็ แจ้งไว้ก่อน ปักละเอยสตอเอย
นอส้ม
ไอ้อย่างที่มันเออนอส้มไอ้แหม
นอนอส้ม
<laughs>
นอโอ
ดอกอันนั้นตัวเน็ตอ่ะนะ
ห้าม เมี่ยงถ้าไปไปกินมีพี่สาวกินอย่างเดียว
เมี่ยงเป็นเอาไว้อม
ทราบอยู่ก่อน
หายแล้วครับ
เมี่ยงเพิ่นเอาไว้อย่างก่อน
อม
เมี่ยงไว้อม
อมเมี่ยง
แล้วถ้าพี่มีพ่อหลวงพี่เอาพ่อหลวงไปอมได้ปะ
อมของหลวง
อีว่าว่าไปเลยอ่ะ
<laughs>
แล้ววันนี้ไปปล่อยป่ากะ
ปล่อยปลาในเขื่อนครับ
ป่าในเขื่อนแล้วในเขื่อนมันมี
อ่าไปในเขื่อนแม่กวง
นั่นยังใดเขื่อนไม่กวงบ่มีป่ากะถึงต้องไปปล่อย
น้ำมันขึ้นน้ำมันหนักครับป่าที่มีป่าที่มีมันก็เท่าเดิมแต่เราต้องเพิ่มเติมคือป่าปิก้า
น้ำมันนัก ปาปริก้า
<laughs>
จ้าแล้วก็ความคิดถึงนี่มันจะมีหน้ากว่าพ่อหลวงน่ะ หืม ทราบอยู่เอ๊ะ
อ่ากินกินน้ำแข็งป่ะครับ
ทราบอยู่
<laughs>
อืมแต่ละอยู่กับพ่อหลวงได้คุ้มได้เป็นนะแม่หลวงยี่ให้ทราบอยู่กะ กินน้ำแข็งเข้าไปเนาะ
เออกินน้ำแข็งเข้าไป อันกินตึงแก้วป่ะครับ
ฮะ
กินตึงแก้ว
อืม
<laughs> จะไปเงี้ยมันแข็ง
โอ้น้ำแข็งเนาะ นะ
อ๋อกินดีกินลำเลย <laughs> เอาเข็มแก้วป่ะครับ
ลำ ลำ หืม
เอาเข็มแก้วป่ะ
เอาพ่อหลวงไหมขอ
<laughs>
แล้วดกไอ้เพื่อนมวยอ่ะ
มืดก็มืดมันลกหนวด กระจกกับมันมี
ทราบดูกะ
<laughs> เอากินน้ำหน่อย
<laughs>